โอ้โหตลาดเช้าจ้า
เอาลงมาแล้วก็แทนมัน
ไม่ได้โอ้โหมาดูมันมีที่ล็อกกี่ล็อก
โอ้โห ย้อนสอนไปเลยจ้า
รถนะ เธอหันมาขายทางนี้พ่อ เดี๋ยวให้พ่อนั่งฝั่ง
โอ้
พ่อถ่าย สลับที่กับแม่ไหม
เอออย่ามาสลับที่อะไรกันตรงนี้
ลูกบอกลูกอยากกินแล้ว
欢迎各位品尝。老辣椒辣椒肉夹馍8元一个，8元一个。
กินอะไรคะกินอะไรคะ และดันเลือกป้าที่เป็น คนจีนซะด้วยนะ
เราหน้าตาเหมือนนักท่องเที่ยวมากเลยนะทำไมเขาถึงถามเราอะ
เอองง
เกาลัดไหมพ่อเกาลัดไหมพ่อ
เกาลัดเกาลัดโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไปเล่นเดี๋ยวถ่ายรูปให้ไป เร็ว
สุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ นั่งรถเที่ยวนั่งรถ ถึงแล้ว
ก็อยากรู้นะอยากได้ไกลนะ
ตามหัวหน้าทัวร์มา เดี๋ยวหัวหน้าทัวร์พาไปหลงเอง
ยังมี ตรงพิษหนึ่งอะ ทหารล้มพังเลยนะเขาโดดลงไป
ไม่ต้องเข้าตรงกลางก็ได้
ครับ ไงครับ กำแพงเมืองจ้า เริ่มยัง
เขาขี่ไปทางไหนบอก
เบรกค่อยๆเบรกนะเบรกอ่ะ เบรกค่อยๆเบรกนะมันเป็นดิสเบรกนะมันแรงนะ ซิ่งซิ่งซิ่ง ลูกเบาๆค่ะ ฮัลโหลที่รัก อย่าป่าล้มนะคะ ลูกล่วงไปแล้วหนึ่ง
เหนื่อยมากเลย เหมือนช้า
เออลูกปั่นช้าๆเด็กค่อยๆปั่นหรอก อะไรนะ ยิ้มหวานหน่อยค่ะกำลังสวยเลยโอ้โห เท่จริงๆเอาป๋าหลบให้ ปั่นจักรยานกับลูกสาวกับแฟน โอ้โห สุดๆ
โอ้เหนื่อย
ป๋ายังไม่รู้สึกเหนื่อยเลยปั่นฟรีๆขาดิทำไมต้องปั่นตลอดอะไรไหลไปดิ
ไม่แขนหนูยาวมากหนูยืดแขนอย่างเงี้ย
มาเร็วมาเร็วแซงไปเร็วเร็ว เออแหละ โอ้โหปั่นจักรยานไปเหมือนกันเหรอท่านสารวัตร เอ้ยไม่ใช่ ท่านรองผู้กำกับ โหลองชิงโคตรเท่เลยอะ <laughs> โอ้โห ปั่นจักรยานที่ซีอานครับ สุดยอด ลูกก็รีบไปไหนเนี่ย ไหนคะไหนคะคนสวยโอ้โหวิวกำลังสวยลูก ยิ้มหวานเดี๋ยวไปตัดต่อนะ โอ้โห สุดยอดไปเลย โอ้โหคนสวยดูเสื้อก็สวยดู โหวิวโคตรสวยเลยลูกเชื่อดิเดี๋ยวเอาไปแคปเอา เออ สุดยอดไปเลยค่ะ โอ้โหวิวนี้สวยอะลูก โคตรวิว เอ้ยอะเอ้ยวิวนี้สวยว่ะ ปั่นไปปั่นไปเออ วิวนี้สวยวิวนี้สวยแม่ ต้องรอต้องรอ โอ้โหย
พ่ออยู่หัวขบวนแล้วถ่ายมาดีกว่า
โคตรวิวใช่ ก็เธออ่ะ ขึ้นมาอีกแม่ขึ้นมาอีก เออเนี่ย ฮัลโหลเอื้อ
ไม่ได้เลยอะ
โอ้เยโอ้เยโอ้เย
ลืมบอกที่คืนจักรยาน
อ่ะขึ้นเดินขึ้นเนินปั่นแรงๆ โอ้โห มันซิ่งจริง
เออมันมีเกียร์ด้วยเปล่าไงอ่ะ
ๆมันไม่ให้เราปรับอะสิ เกียร์ เกียร์ เกียร์ให้เป็นเขาทำเป็นกิ่ง ไอ้แฟนฉันมันร้องไงนะ โอ้เยโอ้เยโอ้เย โอ้เยโอ้ย เห็นแล้ว อะไรของลูกร้องโอยทำไม <laughs> ฮะ ร้องโอยทำไมคะ ไหนเด็กววไหนบอกว่าปั่นจักรยานเก่งไง <laughs> โอ้ฟ้าดีใจนะลูกปั่นได้ขนาดนี้ สุดยอด ปั่นจักรยานรอบเมืองซีอาน ลูกเมียปั่นกันมันเลยฮะ ตรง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  ไอ้ที่ไม่ไปอะคือไม่มีแรง ขึ้นมาปั่นจักรยานทำอะไรนะ ทำคอนเทนต์ โอ้โหจัดให้เลยจ้า <laughs> อ่ะลูกทำคอนเทนต์ได้เท่มากเลยลูกนะ เออเขาจะได้รู้ว่าของจริงเป็นยังไงไง ใช่น่าจะอีกประมาณโลนึงอ่ะ
แม่พับขา พับเข่าแล้ววน
เฮ้ยไม่ได้อ้วน ลูกไปโกหกแม่เดี๋ยวก็คว่ำ
พ่อดูท่า
เฮ้ย
ไม่ได้จะเอาเข่าตัววนมาขาย
ลูกบอกเขา
ว่าเปลี่ยนกันไหม
<laughs> เขาไม่โง่เบียร์เธอหรอก
ลองถือกันละไผ่
แหม ตรงยังดีอยู่อ้วนเดี๋ยวลงไปเขาสำออย
ไม่เป็นวันนี้เป็นพรุ่งนี้อะดิ
ไอ้ยะ นี่ดูเด็กวอวซะก่อน จากเด็กที่ปั่นจักรยานไม่เป็นเลยฮะ <laughs>
ไปเรียนต้องซ้อมต่อจำไม่ได้แล้ว
ไม่ซ้อมเลยไปถึงก็เอาจริงเลยจักรยานไม่ยอมปั่นให้พ่อแม่เห็นด้วย
ไม่ก็ตอนนั้นไปสวนไฟอยู่แล้ว
ครั้งเดียวอ่ะสุดยอด <laughs> ปั่นได้เลยเห็นไหมล่ะ ระวังรถลูก
อยู่บ้านสบายก็ว่า
ไม่ต้องชนเขา
เขาเน่ายังไม่ได้ใส่กระเป๋า